หนึ่งคูณกับอีกจำนวนหนึ่ง ถ้านำผลคูณที่ได้นะถ้านำผลคูณที่ได้หารด้วยจำนวนหนึ่ง ผลหารก็จะเท่ากับอีกจำนวนหนึ่งด้วยเหมือนกัน นะคะอันเมื่อกี้ก็คือการคูณอันนี้คือการสัมพันธ์ระหว่างการคูณและการหารด้วยนะ งงไหมลูก งงไหมคะ เอาจำนวนหนึ่งคูณกับจำนวนหนึ่งเท่ากับผลคูณ เมื่อนำผลคูณมาหารกับจำนวนหนึ่งผลหารก็จะเท่ากับจำนวนหนึ่ง นะ อ่ายกตัวอย่าง ยกตัวอย่าง ผลคูณผลคูณของ เมล็ดถั่วก็คือผลคูณอ่าเท่ากับ สามสิบ จำนวน จำนวนที่หนึ่งอ่าเท่ากับ สอง จำนวน ที่สองเท่ากับ สิบห้า นะเมื่อนำจำนวนที่หนึ่งอ่าจำนวนที่หนึ่งนะคะ คูณกับจำนวนที่สอง อ่าจำนวนที่หนึ่ง แทนค่าลงไปก็คือสองใช่ไหมคูณกับจำนวนที่สองก็คือสิบห้าจะเท่ากับผลคูณก็คือ สามสิบ นะคะเสร็จแล้วนะเสร็จแล้วเราจะมาหาความสัมพันธ์กันก็คือถ้านำผลคูณอ่าผลคูณก็คือสามสิบนะคะมาหารกับจำนวนที่หนึ่งอ่าหารกับจำนวนที่หนึ่งก็จะเท่ากับ เมื่อกี้นิยามเขาว่ายังไง ก็จะเท่ากับอีกจำนวนหนึ่งนะคะ
จำนวนที่สอง
ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้องก็จะเท่ากับอีกจำนวนหนึ่งจำนวนหนึ่งในที่นี้คุณครูสมมุติว่าเป็นจำนวนที่สองก็คืออุ๊ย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  จำนวนที่สองก็คือสิบห้านั่นเองนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะเขาก็จะบอกว่า เมื่อนำผลคูณอ่าผลคูณก็คือสามสิบนะคะหารด้วยจำนวนหนึ่งจำนวนหนึ่งในที่นี้คุณครูยกจำนวนที่สองมาก็คือสิบห้ามันก็จะเท่ากับจำนวนหนึ่งก็คือเท่ากับสองเหมือนกันนะคะมันก็จะสลับกันไปสลับกันมาแบบนี้นะคะงงไหมคะอันนี้คือการสัมพันธ์การคูณการคูณ และ การหาร นั่นเอง นะ อ่า มาดูต่อนะคะ ดูต่อเลย อันนี้คือนิยามนะคะ นิยามที่คุณครูอธิบายไปเมื่อกี้นะ เออ อันนี้เหมือนกันเลยนะคะ เป็นตัวอย่างเหมือนกันเลย ทีนี้นะ ทีนี้คุณครูจะมายกตัวอย่างจากโจทย์นี้ จากโจทย์นี้นะคะ เท่าไหร่คูณ ยี่สิบห้า เท่ากับ หนึ่งร้อย อ่า ยกตัวอย่างเลย เท่าไหร่ คูณ ยี่สิบห้า เท่ากับ หนึ่ง ร้อย นะคะ อันนี้นะคะเด็กๆ บางทีนะ ทั้งประโยคนี้นะคะ บางทีคุณครูจะเรียกว่า สมการ นะ สมการนะคะ แต่โดยรวมในระดับเด็กๆเนี่ย บางทีจะเรียกว่า ประโยค สัญลักษณ์ นะ แต่ถ้าคุณครูใช้คำว่าสมการ ใช้คำว่าสมการ นั่นก็คือการกระโดดข้าม เครื่องหมายเท่ากับแล้วเครื่องหมายมันเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายตรงกันข้ามเหมือนที่คุณครูเคยสอน เนาะ เออ ใช้คำว่าสมการนะคะ วิธีทำ อ่า เท่าไหร่คูณ ยี่สิบห้า เท่ากับ หนึ่งร้อย นะ ยี่สิบห้า นะคะ ข้างหน้าเขาเป็นคูณ ถ้าเขากระโดดข้ามเครื่องหมายเท่ากับมาอยู่กับร้อย เขาจะเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายอะไร ลืมแล้ว เครื่องหมายหารนะคะ
ครับ
หาร ยี่สิบห้า นะ อ้าว ทีนี้เด็กๆก็ไปตั้ง ตั้งหารในกระดาษทด ยี่สิบห้า คูณอะไรได้หนึ่งร้อย ยี่สิบห้า สี่ ได้หนึ่งร้อย ลบกันเหลือศูนย์ศูนย์ เพราะฉะนั้น เท่าไหร่ก็เท่ากับตัวไม่ทราบค่าก็เท่ากับ สี่ อ้าว ตรวจคำตอบ ตรวจคำตอบแทนนะคะ แทน แทนตัวไม่ทราบค่าเท่ากับสี่ในสมการ ตัวไม่ทราบค่าคูณยี่สิบห้าเท่ากับหนึ่งร้อยอ่าลองแทนเข้าไปสิ ลองแทนเป็นเลขสี่เข้าไปนะคะ อ่าก็จะเป็นสี่คูณยี่สิบห้าเท่ากับหนึ่งร้อยจริงหรือไม่นะ กระดาษทดนะคะ ยี่สิบห้าตั้งคูณสี่ สี่ห้า ยี่สิบใส่ศูนย์ทดสอง สี่สี่เป็นแปด เป็นสี่สองเป็นแปด เป็นเก้าเป็นสิบ อ่า ตรงนั่นแสดงว่านะคะ ดังนั้นนะ ดังนั้นตัวไม่ทราบค่าจึงมีค่าเท่ากับสี่ ตอบ สี่ เรียบร้อย งงไหมลูก งงไหม
ไม่งงครับ
อ่า ไม่งง อ่า มาดูวิธี นี่นะคะ ดูวิธี ถ้าในหนังสือแบบฝึกหัดเด็กๆนะคะ มันมีแบบนี้ ให้เด็กๆแสดงวิธีทำแบบนี้เลยนะ แสดงวิธีทำแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเป็นขั้นของการตรวจคำตอบ ตรวจสอบ ถ้าเป็นขั้นของการตรวจสอบ ให้เด็กๆทดลงในสมุดทดนะ กระดาษทดนะคะ นี่มันก็จะมาในลักษณะนี้ อ่า ดูตัวอย่างแบบฝึกหัดนะคะ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะ อยู่ในหนังสือเด็กๆน่าจะมีนะคะ อ่า คุณครูก็จะให้ทำแบบฝึกหัด เด็กๆทำแบบฝึกหัดกันถึงไหนแล้วลูก หึ ทำแบบฝึกหัดกันถึงไหนแล้วคะ สองจุดเก้า นี่ยัง
ผมอีกหน้าเดียวก็จบหน้าเหลืองแล้วครับ
เอาโปเต้อย่าลืมถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะ ค่อยๆทยอยส่งมานะคะ อย่าส่งเยอะนะ คุณครูตรวจไม่ทัน <laughs> อ่า หน้าเหลืองจบไปแล้ว อ่า อันนี้เด็กๆก็น่าจะได้นะคะ สร้างโจทย์ปัญหา อ่า ดูการสร้างโจทย์ปัญหา เด็กๆคงจำได้ตอนอยู่ปสามนะ ที่คุณครูให้เด็กๆลองคิดโจทย์ปัญหาอย่างว่าข้อนี้อย่างสมมุตินะคะ ครูอุษามีเงินอยู่ สี่แสนห้ หมื่นสามร้อย บาท คุณพ่อให้ครูอุษาเพิ่มอีกเท่าไหร่ครูอุษาถึงจะมีเงินทั้งหมด หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท นะ ไม่จำเป็นต้องมีเงินเท่าไหร่นะคะ เวลาสร้างโจทย์อาจจะมีหมูหมากาไก่อะไรก็ว่าไปนะคะ แล้วแต่เด็กๆจะจินตนาการนะ ขอแค่ว่าเวลาคุณครูตรวจนะคะ เครื่องหมายบวกลบคูณหาร ใช้ภาษาพูดภาษาเขียนให้มันชัดเจนแค่นั้นพอนะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ อ่า เด็กๆมี มีประสบการณ์จากปสามแล้วแหละที่คุณครู ให้แก้บ่อยๆนะคะ น่ะ เห็นไหมลูก พอ คุณครูก็เคี่ยวเข็นมาตั้งแต่อยู่ปสาม พอขึ้นปสี่ คุณครูอธิบายนิดเดียวเด็กๆก็เข้าใจง่ายแล้วนะคะ นี่แหละนะคะ ผลของการเคี่ยวเข็นของคุณครูตั้งแต่สมัยที่เด็กๆเรียนอยู่ปสามนะ มันก็ง่ายนะคะ อ้าว การคูณสีฟ้า สีฟ้าผ่านไปแล้ว ผ่านไปแล้ว ผ่านไปแล้วนะ คุณครูสั่งงานไปแล้วถึงหน้าห้าสิบกว่านู่นใช่ไหมลูก นี่ อ้าว ทีนี้ เป็นการคูณแบบอันนี้ก็สอนไปแล้ว สั่งไปแล้ว นี่การหารนะ ทีนี้เป็นการหารนะคะ การหารคุณครูก็สอนไปแล้ว สอนไปจนถึงการหาร เลข อ่า ตัวหารสามหลักแล้วนะ อันนี้ตัวหารสองหลัก สามจุดสิบ ตัวหารสองหลัก เมื่อวานนี้เป็นตัวหารสามหลัก อ่า อันนี้เป็นตัวหารสามหลัก สามจุดสิบสอง เด็กๆต้องรีบทำแล้วนะคะ เสาร์อาทิตย์ก็ทำนะลูกนะ อ่า สามจุดสิบสี่ นี้ยังก่อนนะคะ ยังไม่ต้องทำ เราจะได้เรียนเรื่องนี้ในวันพรุ่งนี้ นะ ทำถึงแค่หน้าหกสิบห้าก็พอ สามจุดสิบสาม สำหรับใครที่ทำไปได้เยอะแล้วนะคะ ทำถึง สามจุดหนึ่งสาม ก็พอ นะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ทำก็เร่งมือนิดนึงนะลูกนะ ค่อยๆทยอยส่งนะคะ อย่าส่งมาทีละเยอะๆนะ คุณครูตรวจไม่ทัน ส่งมาสัก เอ่อ คนละสี่หน้าต่อวันก็พอนะ หรือห้าหน้าต่อวันก็พอนะคะ คุณครูตรวจไม่ทันนะ อ่า เด็กๆมีใครสงสัยอะไรหรือเปล่าคะ มีไหมลูก
ไม่มี
ไม่ค่ะ
อ่าไม่มีนะคะ ถ้าไม่มีคุณครูก็ขอ จบเรื่องการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าจากประโยคสัญลักษณ์การคูณแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ